ยายมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีบะหมี่เหลืองผัดแห้งนะคะบะหมี่ซัวผัดแห้งคือหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดของทะเลเราก็จะมีกุ้งปลาหมึกปลาหมึกเนื้อหมูค่ะ
หมี่ฮกเกี้ยน อ๋อ เท่าไหร่คะ
ราคาหกสิบบาทค่ะลูก ที่เราขายประจำคือหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ หมดวันนี้หมดเลยขายดีมากค่ะลูก
เป็นหมี่เหลืองแทนเสาร์อาทิตย์ก็มากิน
ที่นี่เลยค่ะใช่
ที่นี่ได้นะคะ
นี่ค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่โอ้โหทำใหม่ทุกทุกจาน
ทุกจานค่ะ
ร้อนๆแบบนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะลูก อ่า นี่ค่ะลูก
หกสิบ
ค่ะ
อ๋อมินขอบคุณค่ะ
เอามีเครื่องปรุงด้วยนะลูกนะ
นี่ร้อนๆเลยนะคะบีบมะนาว
ร้อนมันจะเป็นแบบนี้นะลูกเนี่ย
นี่เลย อืมอืม อืม มีโต๊ะให้นั่งแบบนี้เลยนะคะ มานั่งฟังเพลงบรรเลงไพเราะ อันนี้คือต้องทำอะไรบ้างเหรอคะ
ต้องซื้อของในตลาดให้ครบ หนึ่งร้อย ค่ะ ซื้ออะไรก็ได้ แล้วก็กิจกรรมสัปดาห์นี้ก็จะมีลุ้นลาบูบูกับหมุนวงล้อค่ะ
ซื้อครบหนึ่งร้อยแล้ว
ค่ะ
พี่ก็หมุนวงล้อเลยนะ
ใช่
หนึ่งร้อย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 หนึ่งดูว่าเราจะได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
เราจะรอลาบูบู
ลาบูบูอยู่นี่ค่ะ
เราจะต้องได้ลาบูบูไงคือคือวันนี้เราถือเคสเราเราไม่เอาจุ๊บจุ๊บเราจะเอาลาบูบู ตลาดปู่ย่ามาร์เก็ตมีทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะช่วงค่ำแบบนี้ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ก็มีของกินอีกเยอะเลยนี่น้ำแตงโมอร่อยสดชื่นมากนะคะยี่สิบห้าบาทน้ำแตงโมปั่นนะคะ โอ้นี่ร้านนี้คนลุมค่ะเนื้อเป็ดนะคะมีอะไรบ้างคะขอขอดูหน่อยได้ไหม
ติ่มซำนะครับผมจะมีหน้าเห็ดหอมครับ แล้วก็หน้าปูอาดหน้าไข่นกกระทาครับไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มปลาดอลลี่ครับผมหมูห่อสลายจีบกุ้งจีบหมูแล้วก็
โอ้ ไข่เยี่ยวม้า นี่ที่เด็ดกระดูกอ่อนเปรี้ยวหวาน
ก็จะมีขาไก่อบเต้าซี่ครับผมประมาณนี้ครับ
กินประจ
แล้วก็มีซาลาเปา หมูสับหมูแดงไส้ครีมถั่วดำงามิสเตอร์ติ่มซำนะครับผม
ำปกติก็
ปกติแต่ก่อนจะมีหน้าร้านครับ เดี๋ยวนี้จะมีออกอีเวนต์แค่เสาร์อาทิตย์อยู่ที่นี่ที่เดียว
อยู่ที่นี่อืม
ครับผม
อยู่ตรงหน้าร้านผิงอานคาเฟ่เลยมาได้เสาร์อาทิตย์อร่อยจริงค่ะร้านนี้เบลกินประจำแล้วก็ที่สำคัญนะน้ำจิ้มเขาอ่ะเราปรุงใส่กับไอ้น้ำ
น้ำพริกน้ำส้มครับ
พริกน้ำส้มใช่อร่อยมากปิดคลิปให้พี่สักท่อนหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่า โย
บรรยากาศนะคะนี่ก็มีแบบเหมือนเปิดหมวกแสดงดนตรีนะคะ เล่นเก่งมากเลยค่ะเพราะมาก นี่เลย ขอเพลงได้ด้วย เต้นชิงลูกอมบนเวทีนะคะ เออมีมาคู่แข่งแล้วคู่แข่งมาแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อผู้ปกครองก็มันกว่าน้องแล้วนะคะขอเชิญผู้ปกครองบนเวทีเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะโอ้โห มันมัน
ดีใจไหม ครับ ตบมือน้องหน่อยครับน้องบ้านคุณครับ เป็นไงครับ
ดีใจไหมครับ พี่ขอจับนิดนึงได้ไหมอ่ะ โอเคค่ะ
เอาคุณจับไปไหม
ทำไมโอเคดีใจด้วยนะคะ
ก่อนนะคะว่าสัปดาห์หน้าเราจะแจกอะไรนะคะ